เอาเล่าตอบเล่ามาเดี๋ยวกูจะได้บันทึกอะไรถูกไม่เป็นไรอะไรผิดค่อยว่ากัน
นะครับ ไม่เล่าต่อได้ไหมเห็นใจเพื่อน
มันต้องเห็นใจกู อะไรที่ถูกที่ใช่มึงเล่ามาเลย
นะ ทายาทหลานทวดบอกไม่มีสร้างไม่มีอยู่แล้วครับ
อะไรที่ผิด
ก็พระนี่คนใต้ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่ไลฟ์บอก
มึงก็รับกรรมมึงไป
อยู่ๆก็ลอยลงมาจากฟ้าอยู่ที่
อ้วนดำดูอยู่
นะในไลฟ์
นะ
อ้วนดำดูอยู่เลย
กรุงเทพ นะ ไม่บอกไหมเรา
มึงเล่าดิ
ไม่บอกปล่อยเขาไปเถอะ
มึงเล่าเลย
ยิ่งหยาบเท่าไหร่อ่ะ คนก็ยิ่งรู้ว่าลูกพี่มันอ่ะที่จ้างมา
อะไรเล่าเลย
ไม่มีสมอง
อะไรเล่านะถ้าเป็นเรื่องที่จริงนะ
นะ มึงไม่ต้องไปอ่านก็นั่นแหละ
ไม่บล็อก ไม่ฟ้อง
ผ่านไปดิรับให้ได้ดิ
อะไรไม่จริงกูฟ้อง
หรือไม่แบงก์ก็อดทนดิ
แค่นั้นเอง
หยาบเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้ว่าไอ้ลูกพี่มันกลุ่มก้อนของมันเนี่ยเป็นพวกหยาบคายไม่มีสมอง
มึงเล่าความจริงดิสัตว์ คุย
สวัสดีเขาเดียวครับ
บอสกูมาอีกแล้ว
ให้มันจบๆไป
เอาอยากฟังอยู่
มึงเล่ามาดิ
เล่าให้มันจบไปอ่ะโอเคบอสนี่ถ้าบอสไม่ขอผมไม่เล่านะ
เล่ามา
เห็นใจมันวันนี้มันโดนแรงหนักไปแล้ว ตอนนั้นอ่ะ เสือของมันอ่ะโดนกรรมการโต๊ะเครื่องรางอ่ะ
เยอะไปเรื่องอื่น
บอกว่าเก๊ ก็ มีผลกระทบคราวนี้มันก็แค้นกรรมการ พอแค้นกรรมการของสมาคมเนี่ย มันก็ไปบอกว่าไอ้เหรียญบ้านแหลมเนี่ยกรรมการรวมหัวกันขายพระเก๊ให้คุณกับคุณที
ไม่ได้เกี่ยวเลยคนละเรื่อง
แต่
เจ๊
ไอ้ควาย
ไม่เป็นไรผมจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้คุณทีเอง
เปิดหลังกันเลยเฮีย
คนละเรื่องไอ้ควายคนละโต๊ะคนละคน
เดี๋ยวผมจะไปทำ EP ในช่องผม นะ EP 1กรรมการรวมหัวกันขายพระเก๊ ลงช่องใครนะฟังให้ดีช่องผม ยอดวิวใครได้ตังค์ ก็ผมนะคุณที มันก็เอาลงช่องมันมันก็ได้ตังค์ นะแต่มันไม่ได้รู้เลยว่า สิ่งที่มันทำอยู่คือความผิด นะปรากฏว่าคราวนี้ช่องมันดัง แล้วถามว่ากรรมการหรือเซียนพระตัวจริงเขามีช่องโซเชียลไหมเขาก็ไม่มีคนทั้งประเทศฟังก่อนดูไหมโหมเลยกรรมการเลวกรรมการไม่ดีนู่นนี่นั่นปัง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 เก๊ไม่รับคืนพระมันแท้ครับ ต้องบอกก่อนว่าพระมันแท้ นะแล้วเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับไอ้เน่าเดียวนะไอ้แถโนหนึ่งก็มีส่วนร่วม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นะหลังจากนั้นเนี่ย ผมบอกว่าเฮ้ยมันไม่ถูกว่ะเพราะอะไรรู้ไหมถ้าเกิดว่าคุณน่ะ จะโกรธหรือคุณเชื่อไม่เชื่อว่าแท้คุณก็ต้องไปเอาเรื่องกับคนขายถูกป่ะ ไม่ใช่คุณจะเหมารวมกรรมการทั้งโต๊ะ
กูมาดูช่องกูเสียเวลาชิบหาย
ถ้าคุณเหมารวมกรรมการทั้งโต๊ะเนี่ยกรรมการทั้งโต๊ะเขารวมหัวกันขายบ้านคุณเนี่ย อันนี้มันเรื่องที่ไอ้เน่ามันแต่งมา คุณเทียวก็ไม่รู้ไงเขาก็คอยตามเขาก็เห็นว่าไอ้เน่าเป็นเทวดาสุดท้ายไอ้เน่าก็หลอกขายพระให้ไปตอนนี้ไม่ได้คุยกันแล้ว
ใคร
นะปรากฏว่า
ตลกกูไม่เคยขายพระเขาเลยสักองค์เดียว
นะผมก็เลยบอกว่ามาถ่ายรายการว่าเฮ้ยเหรียญนี้มันแท้นะ พระแม่กองเนี่ย
มึงเอาอะไรมาพูดเนี่ยอ่ะโอเค
นะมันแท้ผมใครจะขอซื้อเหรียญนั้น 200,000 กว่าตัวแล้ว
มึงพูดแล้วนะ อย่าลบคลิปนะอย่าลบคลิปนะ
ตอนนั้นบอกไม่ขายไม่ได้เอาไว้เป็นความผิดทางกฎหมายนู่นนี่นั่น
บันทึกให้หน่อยบันทึกให้หน่อยบันทึกให้หน่อย
นะเพราะอะไรเพราะไอ้เน่าเนี่ยมันได้
บันทึกให้หน่อย
คุณทีเจ้าของพระอยู่ สุดท้ายปุ๊บ นะพอเรื่องจนไปจนถึงฎีการู้ว่าเอาทำอะไรเอาพระไปล้าง เอาพระไปเปลี่ยนแปลงหลักฐาน เอาพระไปล้างเละเทะหมดไปเปลี่ยนแปลงหลักฐาน นี่แล้วบอกว่านะเดี๋ยวจะมี EP ต่อไป นะผมอะในหนึ่งคุณฟังผมนะ คุณอะ แม่งเห็นแก่ตัว จนชนิดที่เรียกว่าคุณไม่เคยคิดว่า พี่นายเนี่ย จะเจออะไร จากการที่สังคมเข้าใจผิดอะ ผมถามว่าลูกเขาไปโรงเรียนไม่โดนล้อเหรอพ่อมึงขายผ้าเก๊ เมียเขาไปร้านเสริมสวยไม่โดนล้อเหรอ ผัวขายผ้าเก๊เหรอ พี่นายเขาเดินสนามบ้านเนี่ยจะไม่มีคนซุบซิบนินทาเหรอ คุณรู้ไหมว่าไอการกระทำของคุณเนี่ย มันสร้างปัญหาให้กับคนอื่น
มันเป็นเรื่องจริงไหมล่ะ
แต่คุณแม่งใจมันต่ำไงคุณมันคิดเรื่องพวกนี้ไม่ได้หรอก
มันเป็นเรื่องจริงไหม
ผมจะบอกให้นะ วันนี้มีคนมายุผมว่า พี่โอ๊ตฟ้องเลยไอคอมเมนต์ต่างๆคุณฟังผมนะทำไมผมไม่ฟ้องรู้ป่ะ คนที่เขาพิมพ์อยู่เกิดเขาเป็นคนไม่มีตังค์ลูกต้องไปโรงเรียน จะให้ผมไปเอาตังค์ไปฟ้องคนไม่มีกระตังเหรอ ทนายความปรึกษาผมตลอดเก็บแล้วฟ้องไม่ฟ้องผมตัดสินใจ นะผมขายมาเม้นสนุกเม้นเอามันเม้นนู่นนี่นั่น ถ้าบ้านก็เป็นคนจนลูกต้องเรียน มีญาตินอนติดเตียงคุณจะให้ผมไปฟ้องเอาตังค์กับคนจนเหรอ ผมทำไม่ลง
ขายปลาเก๊
ผมบอกเลย
ขายปลาเก๊เป็นกระบวนการหลอกคนอื่น
เนี่ยผมทำไม่ลง
กูต้องเห็นใจใช่ไหม
ฉะนั้นผมจึงบอกไงแบงค์ไม่ต้องไปซีเรียสเขาพิมพ์ปล่อยเขาไป
คือกูต้องเห็นใจใช่ไหม มันเรื่องเดียวกันไหม
นี่คือจิตสำนึกของคนในขณะที่ไอ้เน่าเนี่ย นะมันได้ มันทำคอนเทนต์ช่องมันมีคนดูนะแต่ผลกระทบกับกรรมการแม่กองทั้งหมด มันไม่เคยสำนึก
กูต้องสำนึก
สุดท้าย พอพิสูจน์ออกมาพระแท้
มึงพิสูจน์ที่ไหนว่าแท้ไอ้ชิบหายเขาบอกเก๊กันทั้งวงการตอนเนี้ย
ผมถามตรงที่พระเก๊เนี่ยเรื่องมันจะจบไหม ทำไมศาลไม่ออกมาล่ะ ผมประกาศรับซื้อไม่ขายผมอะ แล้วที่สำคัญนะวันนั้นรู้ป่ะใครดูแท้ด้วย ไอ้แถโนหนึ่งเนี่ยดูแท้
อ๋อแถนหนึ่งเขาก็บอกแล้วเขาเห็นพระแล้วว่าไม่แท้เขาเห็นแค่รูป
ตอนมีประเด็นเคลียร์กันไม่ลงจะไปเอาเหรียญให้กรรมการกลางตัดสิน กรรมการกลางคือใครกรรมการกลางไม่มีคนไม่กลองเลย
โนหนึ่งเขาบอกว่าเขาดูแท้เขาดูไม่แท้เพราะว่า
กรรมการกลางคือแก๊ง
เขาดูไม่แท้เพราะว่าเขาไม่เห็นพระ
ถ้าวันนั้นพี่นายอ่ะ
เขาแท้แต่เห็นแต่รูป
ถ้ามันตายปล่อยให้กรรมการกลางตัดสินพี่นายตายไหม มีผลประโยชน์ร่วมกัน
อ่อนชิบหาย
แล้วพระแม่กองแม่คนแม่กองตัดสินนะ จะไปให้เซียน ถูกป่ะ
ก็คนแม่กอง
หัวหน้าตัดสิน
คนที่ตัดสินน่ะมีคุณธรรมพอหรือเปล่า
มันจะไม่อยู่กับเรื่องถูกป่ะล่ะ สุดท้ายนะวันนี้ถ้าเหรียญหลวงพ่อประแหลมเหรียญนั้นน่ะเก๊จริงอ่ะเรื่องมันจะจบไหมมันจะเงียบไหม
มันไม่ได้เงียบเขาฟ้องกันอยู่ฟ้องคดีเขาเป็นคดีเขาเป็นคดี
แล้วประเด็นเหรียญไม่ใช่เหรียญผมไอ้คนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะ บ้านแหลมยังไงบ้านแหลมยังไงอ่ะ
มึงเป็น
บ้านแหลมไม่ใช่เหรียญผม
เขาเป็นคดีครับเขาเป็นคดีครับ
บ้านแหลมคือเหรียญคนอื่นแต่ที่ผมอ่ะลงมาถ้าผมไม่ลงมาจัดการเรื่องเนี้ย พระแม่กองจะอยู่ยังไงอ่ะถ้ากรรมการโต๊ะ นะ ถูกทำลายอ่ะ
โอ้มึงมีอิทธิพลมากขนาดนั้นเลยเหรอมึงเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วพระแม่กองใครจะตัดสินนะ เอาไปให้มันออกบัตรขายแยกหรือไงอ่ะ เรื่องก็ด้วยประการชนี้
มึงเป็นกรรม
แค่นั้นเอง
มึง
แล้วตัวละครเดิมๆที่สร้างปัญหากับวงการพระคืออะไร
มีอิทธิพลขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ดีกูพูดกับมึงไม่ทันมากเลย
ถูกป่ะ ไอ้แถโนหนึ่งโทรมาเคลียร์กับผมด้วย นะโทรมาขอ นู่นนี่นั่นผมบอก จบอย่างนี้มันจบไม่ได้หรอกจบอย่างเงี้ยพี่นายเสียเปรียบพี่นายเสียชื่อ เราไม่ว่างคุยว่ะตอนนายกมาพอดี
โอ้โห
วันนั้นนายกบอกพลอยมาหาผมพอดี
ไอ้สัตว์
มาเคลียร์ให้พวกตัวเองแต่ไม่เคยห่วงความเสียหายของผู้เสียหายมันบ้าเปล่า นะคนที่อยากรู้บ้านแหลมคืออะไรบ้านแหลมคืออะไรไม่คืนตังค์ พระอะไรที่ผมจะต้องอะไรอ่ะพระผมเนี่ยไม่เคยขายเก๊ ถ้าผมขายเก๊ผมอยู่ตรงนี้10 ปีไม่ได้หรอก ไอ้คนดีนักคนดีหนาของคุณทุกวันนี้อยู่ยังไงอ่ะ
ก็มึงแถไงมึงถึงอยู่ได้
แล้วถามว่าทำไมผมจึงลงมาจัดการเรื่องนี้
วันนี้ มีคนทวงมึงทุกวันมึงคืนเขายัง
ผมเป็นประธาน ชมรมพระเครื่องเพื่อบริภาคตะวันตก
มึงคืนเงินเขายัง
ผมมีสิทธิ์เต็มร้อยในการดูแลปกป้องเข้าไปเขตการดูแลของผม
แค่ค่าหนังสือไม่ต้องค่าพระหรอกไอ้ไฟล์ มึงคืนเขาหรือยัง
จบไหมจบ
จบไหม
แล้วทุกเคสที่มีปัญหากับผมมามีเคสไหนที่มันชนะ ให้ใช้อวตารให้ตั้งเฟซปลอมสมาคมพระเก๊ออสมนดำใหญ่กันนักใหญ่กันหนามรวมกันมาไม่เห็นจะรอดสักเคสอ่ะ เพราะผมไม่เคยทำอะไรที่มันผิด ถ้าผมผิดจริงอะป่านนี้ผมอยู่ไม่ได้หรอก
มึงอ่านคอมเมนต์ก่อน
ฉะนั้นสำหรับคนที่ถามบ้านแหลมล่ะบ้านแหลมล่ะบ้านแหลมละเล่าให้ฟัง
มึงอ่านคอมเมนต์ก่อน
แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นก็จะไม่กี่ตัวเนี่ยถูกปะล่ะ
มึงอ่านคอมเมนต์ก่อน
เนี่ยไอ้เน่านี่
อ่านคอมเมนต์ในช่องมึงเนี่ย
นะ ไอ้ แถโนหนึ่งนี่นะเบื้องหลังก็ใครนี่มุกกระดองนี่ นะใครอ่ะ เนี่ย นะอะไรนะอะไรอาจารย์ปูนะวิแลตท่าพระอาทิตย์เงี้ยไม่กี่คน ทุกเคส ถ้ามีตัวละครเดิมๆสุดท้ายเนี่ยผมบอกแล้วไงถ้าวันเนี้ยไอ้แก๊งเนี้ย นะมันลดการทำผิดลงวงการพระเครื่องจะดีขึ้น เพราะปัญหาเกิดจากไอ้กลุ่มนี้กลุ่มเดียวได้ตังค์ได้หน้าทิ้งปัญหาให้สังคม ถึงเวลาแล้วครับ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูคุยกับใครวะเนี่ย
นะ
กูฟังใครอยู่วะเนี่ย
อ่ะมา นะ อะไรนะพี่เป็นจรวดเหรอผมเป็นประธานชมรมพระเครื่องภาคตะวันตกครับถ้าพี่ยังไม่รู้พี่ก็รู้ไว้ด้วย
เหรอ เหรอ
แล้วพระบ้านผมที่อยู่ได้ทุกวันนี้แล้วราคาแพงไม่สั่นคลอนเพราะไอ้พวกนี้ไม่กล้ายุ่ง
เหรอ
นะเพราะผมไม่ปล่อยให้พระบ้านผมถูกทำลายผมไม่ได้เกรงกลัวไอ้คนพวกนี้
พระแท้ไม่มีใครยุ่งกับมึงหรอก
นะแต่อย่างน้อยนะเหรียญบ้านแหลมมันก็เอาไปขายเก๊กัน นะเหรียญพ่อตาดมันก็ทำไปขายเก๊กัน ไอ้หนึ่งเดียวไอ้หนึ่งเดียวเนี่ยนะ ใช่ป่ะ นะ เอาเก๊ไปขายเป็นแท้เราไม่ว่าแต่ถ้าไอ้ที่แท้บ้านผมจะมาทำให้เป็นเก๊มันก็ต้องเจอกันก็แค่นั้นครับ
ถุย
นะ
ถุย
คุณไม่ต้องไปใส่ใจคอมเมนต์หรอกเพราะเขาอะรับจ้างมาให้คุณพูดความจริงเขาก็ไม่ได้ฟัง
จริงเหรอ
เนี่ย
เฮียเอ้ยคนเฮียแบบนี้มีโลกเลย
นะ อ่ะมานะเดียวกันใช้ 3-4 เครื่องมันไม่รู้หรอกว่าลบอ่ะ
เน่ากับแสฟังอยู่นะครับอาจารย์
ฮะ ก็ถ้าฟังอยู่ก็มองหน้าผมเนี่ย ถูกป่ะ คำว่าผิดชอบชั่วดีอ่ะตอนเด็กๆครูไม่ได้สอนเลยไง นะ
มึงด่าตัวเองเนี่ย
จริงๆถ้ารู้แค่อันไหนผิดอะไรถูกผิดชอบชั่วดีปัญหาไม่เกิด
มึงกำลังด่าตัวเองนะเนี่ย มึงรู้เปล่ามึงรู้ตัวเองเปล่า
นะครับอ่ะมา
มึงกำลังด่าตัวเองนะ
ขวัญเลียม
มึงไม่อายสังคมบ้างเหรอวะกูถามจริง
เนี่ยแท้แล้วจะกลัวอะไร
มึงไม่อายจริงเหรอ สังคมอ่ะ
เนี่ย
มึงไม่อายเหรอ วายเอ้ย
อ้าว ยังไงต่อ นะ
มึงไม่อายสังคมอ่ะ
นอกจากหนังสือเสร็จยังมีหน้าเด๋อไหมเสือโฮ
มีใครหน้าด้านกว่ามึงวะในวงการพระเนี่ย
<laughs> เฮ้ยคุณมาในงานของเขา คุณย้ายก็ทำงานหนักดิคุณเซียนฮู้บางแค พี่คำถามใหม่ๆบ้างไหมครับคุณเซียนฮู้บางแค นะ นี่ นะครับนะมีอะไรนะหนังสือเสร็จยัง
อืม
หน้าเด๋อเสือโฮ มีคำถามอื่นอีกไหมนะ
มึงหน้าด้านมากเลยเนาะ
เนี่ย
กูอายกูละอายใจว่ะเฮีย
คิดอะไรไม่ออก
อืมอืมแค่นั้นพี่
มาโอเค
อืม
นะ อะไรนะเขาดูผมอยู่แล้วเขาแฟนมาแท้ผม
อืม
ทั้งแถโนหนึ่งอ่ะทั้งไอ้เน่าดูผมอยู่แล้ว ถ้าไม่ดูผมจะรู้ได้ว่าผมขายพระแบ่งแฟนเพจไปองค์ละ200
อืม
แล้วมันดูตั้งแต่ต้นรายการด้วยนะ
อืม
ถ้าไม่ดูผมเนี่ย
ไอ้เชี่ยไม่ดูกูจะรู้ได้ไงกูจะตอบคำถามได้ไงน่ะ
นะแล้วก็นั่งดูว่าโอ้โหเมื่อไหร่จะมีช่องโหว่อะไรผมจะมีไม้เด็ดอะไรนะจะมาแก้ต่างผมยังไงนะไม่มีพามันอดหลับอดนอนไปด้วย นะครับ
มึงรู้ตัวใช่ไหมเนี่ย
นะอ้าว อะไรนะ ฝั่งแท้วันนี้เงียบจังนะฮะ อ่ะ กลัวไหมจะไปออกโหนกระแส ตอนนี้ซักสูตรรอไว้แล้ว
อืม
อย่าให้นะซักสูตรรอไว้แล้วนี่นะเตรียมน้ำหอมไว้แล้วด้วย
กรรมของมันไปบอกหลวงปู่หน้าเดินหลายปีก่อน
นะ ครับก็นั่นแหละครับอะไรที่ผมบอกแล้วว่า นะไปพูดเรื่องว่า นะ อะไรนะ
ช่วยเล่าประวัติรอยต่อวงการพระเครื่องช่วงก่อนปี36ถึง39หน่อยครับเซียนครูอาจารย์รุ่นไหนไปไหนกันหมดทั้งที่อาจจะมีชีวิตไม่ค่อยเห็นพวกท่านเลย
คือจริงๆอ่ะช่วงปี39ขึ้นมาเริ่มมีการทำเหรียญเก๊
อืม
นะเริ่มมีการทำเหรียญเก๊กันประมาณสักปี39 40
อืม
เนี่ยเริ่มมีการทำเหรียญเก๊กัน
ไอ้ไฟเก๊มีมาก่อนนั้นเยอะแยะ
ในระดับหนึ่ง คือจริงๆมันจะมีก่อนหน้านั้นแล้วเราแบงค์จากการที่ถอด มีการถอดยางถอดซิลิโคน นะมีคนคิดแต่ถอดยาง นะซึ่งการถอดคิดการถอดครั้งแรกเนี่ยมันจากเป็นงานทำเก๊จาก นครสวรรค์จากพายุหะ
ไฟ
อืม
นะแล้วมันก็แพร่หลายเข้ามาแต่มันก็หาเหรียญสวยๆไปถอดไม่ได้
โง่แล้วโง่อีกนะมึง
นะแล้วเวลาถอดมาเนี่ยสมัยก่อนอ่ะยางเอยบล็อกตัวเป็นทองเหลืองในเวลาปั๊มไปอ่ะปั๊มแรกๆอ่ะมันจะตึงนะแบงค์
อืม
พอปั๊มนานๆไปมันจะบวม ไอเหรียญทองคำเหรียญเนี้ย ปั๊มนะไม่ใช่ปั๊มแรกๆด้วยมันก็เลยป่องกลาง
อืม
คุณสังเกตไหมว่าผมให้ทริคเลยนะ
ใครก็ได้ชาร์จพลังกูหน่อย
เนี่ย
ชาร์จพลังชาร์จพลังชาร์จพลัง
สิ่งที่ผมพูดวันนี้ ผมให้คุณอ่ะ เดี๋ยวคุณไอ้แถโนหนึ่งเนี่ยมันอดหลับอดนอนดูเราเดี๋ยวมันจะไม่ได้อะไรสักข้อหนึ่งว่า
ชาร์จพลัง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 
อดหลับอดนอนไม่ได้อะไรไปแก้ต่างเลยไปแก้ต่างนะ ก็คือไอ้เหรียญเนี่ย คุณเห็นไหมแบงค์เหรียญแท้เนี่ยมองไม่เห็นหน้าหลังเลยเห็นไหม
อืม
เป็นระนาบเดียวกันหมดตรงเด๊ะ เห็นไหม
โคตรโง่เลยสัส
แต่คุณเห็นไหมว่าไอ้เหรียญนั้นนะมันป่องกลางแบงค์
อืม
เพราะมันบวม
อืม
เนี่ยคุณมองเนี่ย ตรงเด๊ะ เห็นป่ะ
ไอ้เหี้ยมันมีคนที่แบบเป็นแบบนี้ในโลกนี้ด้วยวะไอ้สัตว์เอ้ย
เดี๋ยวเวลาตั้งแบบเนี้ย นี่ แต่ไอเหรียญนั้นมันป่องกลางเห็นไหมเขาเรียกว่าเหรียญทรงแตงโมอะ
อืม
ป่องกลางแล้วรีบข้างไอ้นั่นอะคือเหรียญนะบล็อกมันบวม บล็อกมันยุบเข้าไปเพราะมันเป็น ทองเหลืองไง เวลาปั๊มเนี่ยมันยุบเพราะมันไม่ใช่เหล็ก
อื
ชุบแข็ง
ม อืม
มันป่องกลาง
อืม
มันแก้ไขเรื่องนี้ไม่หรอกเพราะไอ้เหรียญบวมหน้าบวมหลังเนี่ยเหรียญแท้ทั้งประเทศอ่ะเขาเรียกเป็นระนาบเดียวกันหมด
อืม
ไอเหรียญเนี่ยมันบวม นะคุณจะทำยังไงอ่ะให้มันไม่บวมอ่ะ เนี่ยเอาแค่นี้คุณแก้คุณตอบคำถามให้ได้แล้วกัน นะก็วงการมันก็เขาเรียกเหรียญแตงโมป่องกลางแล้วก็รีบคุณไปดูดิคุณไปหารูปดูคุณก็รู้
เพจพี่แพ้ดูนะครับ
รูปอันนี้ก็มี ออสกรุงสยองอะก็ลงไว้ ถ่ายข้างปุ๊บป่องกลางเลยเนี่ยเขาจึงเรียกว่าเหรียญแตงโมไง ถ้าเหรียญแท้แล้วคุณไปหยิบมาเหอะมันตรง มันไม่เห็นหน้าเห็นหลังมันไม่เห็นจะขอบ
โง่แล้วโง่อีก
เหรียญแท้ไม่เห็นจะขอบเวลาหันข้างอ่ะแต่เหรียญเก๊เนี่ยมันจะเห็นทั้งหน้าปู่ทวดหน้า
โง่แล้วโง่อีก
เนี่ยหลวงปู่ทิมเลยแล้วก็ป่องกลางด้วยนั่นแหละ แค่นี้ ตอบคำถามไม่ได้แล้วกัน
โอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่ง
เนี่ย พี่ ผมมาทำ SK เช็คกับผมเช็คพาร์ทจากรูป ไอ้ที่ดูยากๆเราไม่ออกผล แต่ไอ้เก๊กระจอกเนี่ยไก่แท้ดูง่ายเนี่ยเราออกผลให้
อืม อืม
คือไอ้เหรียญเนี่ยมันไม่ต้องไปดูเหรียญจริงหรอกพี่ อันนี้มันเก๊ห่างตั้งแต่เห็นรูป2 วิแรกเลยผมที่รับไม่ได้จะอ้วกคือมันไม่ใช่พระที่เก๊ดีไง
อืม
ที่รับไม่ได้ที่จะอ้วกเนี่ยคือมันไม่ใช่เหรียญเก๊ดีเดอะไรเลย เข้าใจป่ะ ถ้ามันเก๊ดีเดก็ว่าไปอย่างอันนี้คือแบบมันหยาบมากอ่ะมันไม่มีความละอายที่มันจะเอาไอ้เก๊ เนี่ยกระจอกแบบเนี้ย ไปเอาตังเขาอ่ะคือมันจะอ้วกมันเอียน นะครับ ไล่ลบคอมเมนต์ผู้ชมใครลบกันอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ได้ลบพี่
ก็ไม่มีใครลบนะพี่
มีอะไรลบที่ไหนลบ
พี่ลบของตัวเองป่ะ
เออ
อ่ะ
อ๋อ
ละครเยอะป่ะลบของตัวเองป่ะ
มันพิมพ์แล้วเนี่ยพี่ดูนะพี่ดูนะครับ
คือที่เนี้ยไม่มีใครลบหรือพี่ลบของตัวเองป่ะ
มันจะมียูทพิมพ์อะนะยูทพิมพ์ใช่ไหมพี่
พิมพ์เองลบเองเงี้ยเหรอ
พิมพ์เหมือนกันสามยูท
อ่า
พิมพ์เหมือนกันเลยแล้วก็ลงไปนะพี่เห็นไหมนะเออแล้วมันก็บอกว่าลบ
อ่า อ่า แล้วพี่คิดดิ
คอมเมนต์ทำไม
ชื่อคนละชื่อแต่พิมพ์คำเดียวกัน
เออ ใช่
แต่มันเป็นงานของพี่พี่เต็มที่ไป
อืม
มันมีเหรอ หาคนที่แบบว่าโอ้โห10 ชื่อแต่พิมพ์คำเดียวกัน
เออ ช็อต
ใจตรงกันเป๊ะ
อืม กินปลาเยอะเละละ
โคตรเก่งเลยนะ
นะฮะ
แม่งโคตรแบบว่าแบบ
ชื่อคนละชื่อแต่พิมพ์ข้อความเดียวกันเป๊ะ
จิตวิทยาโคตรสูงส่งเลยอ่ะ
นะ นะพี่คิดว่านะ
มึงเป็นคนที่จิตวิทยาสูงส่งมากเลยจริงๆ
พิมพ์เองลบเองแล้วบอกเราไล่ลบแล้วทำไมมันจะทำให้เหรียญนั้นแท้ขึ้นมาได้เหรอครับ ฮะจะมาตอแหลต่างๆตามไอ้แถโนหนึ่งเนี่ยมันทำให้เหรียญมันแท้ได้เหรอครับ
หายครับอธิบายนู่นอธิบายนี่พิมพ์เหมือนเดิมเลยนะพี่
เหมือนเดิมก็พี่เกษียณรู้บางแคบอกไงว่า นอกจากประโยคแบบนี้แล้วมีอะไรอีกไหม
ต้องไปดูแพ้สงขลาโพสต์ไว้ชัดเจนครับพี่หมอจักร
อาจารย์แพ้พูดแล้วเหรอ
โพสเหรียญทองคำต้องให้ดูข้างดู พี่หมอจักรสุดยอดเลยครับ
ชีวิตกูมาเจอเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
แล้วก็ อะไรนะพี่ไม่ต้องไปตอบโต้เลยครับพี่ปล่อยเลย
ไม่ต้องไปตอบโต้ดูให้เป็นเรื่องขำๆสังเกตอ่ะ
เดี๋ยวพี่สังเกตนะ พี่ ดู
มันคนละชื่อแต่มันจะพิมพ์ข้อความเดียวกัน
ใช่ ในลักษณะ
แล้วมันเป็นไปได้ไหมที่คน10ชื่อพิมพ์ข้อความเดียวกัน ก็มาทำงานแบบนี้แล้วคุณคิดว่านะ มันคุ้มค่าจ้างไหมนะที่เขาจ้างมาเนี่ย ยอดวิวให้เราเปล่า
ไอ้เขมร
นะอย่าไปจ้างนะพี่
งานหน้าอย่า
มึงอย่าเขมรเลยเชื่อกูเถอะ
ใช่
ถูกไหม
คำแท่ไปเรื่อยได้นะประมาณ
เนี่ย ประมาณพันกว่าครั้ง
300 ครั้งแล้ว
แล้วคุณสังเกตป่ะไปจ้างมาเสร็จอ่ะแทนที่ว่าเขาคนเราจะแย่ไว้
เออ
เพิ่มยอดวิวให้เราอีก ผมจะไปบล็อกคุณทำไมคุณก็เพิ่มยอดวิวให้ผมเนี่ย ถูกไหมคุณก็เพิ่มยอดวิวให้เราเนี่ย
มึงนี่เขมรมากเลยนะ
นะจะเอามาทำร้ายเราที่ไหนได้เอามาเพิ่มยอดวิวให้เราอีก
ไอ้สรุปออกโหนกระแสไหมครับจะถามยันเช้าเลยไหมครับ
นะ สรุปออกของกระแสไหม
จะถามยันเช้าเลยไหมครับ
ไม่เป็นไรเนี่ยดีคุณพี่ดูนะคุณได้ตังค์ผมเคารพคุณมาพิมพ์เนี่ยเพิ่มยอดวิวให้ผมเพิ่มคำพิมพ์ให้ผมทำให้ Facebook เกิดการมองเห็นเปิดเฟซผมอีก
มึงนี่เขมรมากเลยนะ
สุดท้ายแทนที่จะมาทำให้ผมแย่ ทำให้ผมดีขึ้น คุณคิดดิว่าใครมันโง่ ดูว่าหาเซียนุบางแคที่ผมนั่งฟังผมจะนั่งพูดฟังทำไมผมถึงว่าแบงค์ดีแล้ว ถูกป่ะเพิ่มยอดวิวให้เรา คอมเมนต์เยอะเปิดการมองเห็นให้เรา
โมโหพิมพ์ใหญ่เลยเอา โมโห โมโหพิมพ์
แล้วสุดท้ายที่จ้างมาเนี่ย ถูกป่ะทำให้เพจเราดีขึ้นเปิดการมองเห็นมากขึ้นมึงโง่หรือเปล่าไอ้คนจ้างมาเนี่ย
หนักกว่าเดิมอีกอะโอ้โห
เหี้ยใครเขาจะจ้างมันวะ
ถูกป่ะ ใช่ป่ะเสียตังค์ด้วย ทำให้เราได้ประโยชน์ด้วยมันโง่ไหมไอ้คนจ้างมาเนี่ย
มีแต่รูปหันหลัง
จ้างเฮียร้อยยูทนี่นะ
หันหน้ามันก็ได้
มีแต่รูปหันหลังรูปนะเนี่ยก็ดีพิมพ์มาทุกวันจ้างมาทุกวันผมชอบ
ช่วยไปแบบว่า
นายจ้างเขาดูอยู่ครับเขาต้องขยันสิครับพี่สาธิต
ไม่ต้องจ้างกูมาเองดิไหนลองดิเพื่อนๆ
ไหนจ้างเขาดูอยู่ใช่เห็นป่ะ
เอาให้แป้นพิมพ์แตกไปเลย
ถูกเนี่ยคุณคิดดูว่าไอ้คนที่ใช้วิธีนี้มันโง่หรือมันฉลาด เพิ่มยอดวิวเพิ่มคอมเมนต์เปิดการมองเห็นช่องให้เราแล้วมันเสียตังค์
กำลังด่าพวกคุณนะว่าคุณโง่คุณคอมเมนต์ด่าเขา
ความจริงไม่มีเปลี่ยนแปลงครับพี่ธนพัฒน์
เนี่ยเห็นไหมก็มาผมในทั้งขำไง ก็ผมบอกว่ามันโง่ผมเชื่อผมยังล่ะ อ่ะครอบครัวสันขวานดูพระยังไปดูพระกัน นะใช่ครับผมจ้างมาเพิ่มยอดวิวแล้วพิมพ์ด่าตัวผมเองเทพไหมล่ะ
มันกำลังจะต้มแล้วมันกำลังจะต้มแล้ว
อ่ะตอนนี้ นะใครอยากได้ของที่ระลึกจาก นะเพจสันขวาน อยากได้พระไหมอ้าวรายการแรกก่อนโอหยิบพระมา ใช่ผมจ้างมาเปิดการมองเห็นจ้างมาด่าตัวเองเนียนไหมล่ะ เห็นป่ะยังไม่ออกอีกเนี่ยทุกวันเห็นไหม ยอด นะ คนดูก็เยอะยอดวิวกระจัดกระจาย
เอาอีกเอาอีก ลุยเลย
ฝากรุมสแปมหน่อยได้ไหม
ใช่ไหม อะไรลูกโอ้โหนี่พระเยอะขนาดนี้เหรอ
ถ้าจ้างขนาดนี้ฝากรุมสแปมหน่อยได้ไหม
นะ
ตาไว้ผม
คุย
จ้างคืนละ500พร้อมกับใจครับ
จะจ้าง500ของกลับใจ ไม่ว่างอ่ะดิ
ใช้ได้
ไอ้เบิร์ดอยู่เปล่า
ไอ้เบิร์ด
สแปมให้หน่อยได้ไหมไม่อยากเจอเพจมันแล้วอะ
เบิร์ดพิมพ์หน่อย เบิร์ดมาไม่รู้เขาจ้างเบิร์ดเท่าไหร่อะมาแต่เบิร์ดอะ เบิร์ดบอกว่าช่วงนี้เบิร์ดใช้เยอะ เบิร์ด inbox มาหาพี่ดีกว่าเดี๋ยวพี่หางานให้เบิร์ดทำสบายกว่านี้ด้วย ไม่ต้องเครียดด้วย พระอะไรเนี่ยเคกี่บ้านเนี่ยลูก
เมื่อคืนเนี่ย
แต่มีพระที่ เฮ้ยนี่หายากนะ
ถามมาจะตอบก่อน
รูป หล่อพ่อเจียงวัดเจริญสุขาราม
หายาก
ไปนอนนี่
หายาก
รออะไรอะ ไป นอนไม่กินแล้วไปนอน
อ่ะ เก็บใส่เข้าไปใครเอาพระกล่องนี้ สมเด็จม้วน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นะ คืนหนึ่งมีคนดู300กว่าคนแต่ตอนนี้คนดู 3,000 กว่าเนี่ย แห่โนหนึ่งจ่ายเงิน
สามวันภาพ สามวันพ่อ 1,900
ให้ยอดวิว ก็ผมบอกแล้วว่ามันโง่พี่วันเทพ นะครับ อ่ะเริ่มการตุนใครพร้อมจะโดนต้มตุ๋นแล้วขอเสียงหน่อย
คนดูพันกว่า
ใครพร้อมจะลงทุนสมองคิด
คนดูพันกว่า
wording comment ใหม่ๆยังไม่มีจะเข้ามาป่วนอีก
อย่ามาโม้ไอ้เหี้ยคนดู 3,000
อย่าใช้ภาษาสูงนี่ wording comment แล้วใครก็จะไปรู้มันคืออะไรจะรู้ เนี่ยชอบเสียรู้นี่ชอบใช้เลยนะ นะอ้าวมา พิมพ์ใหญ่เลย อ่ะ ตอนเนี้ย
จังหวะนี้เขาจะพิมพ์อะไรวะพี่
เขาด่ามัน
พิมพ์บอกว่าพระเราเก๊
เรื่อยมันก็ยังขำนั่ง
พาเราเก๋
แบบนี้พระแท้แต่มันจะพิมพ์อย่างนี้ตลอด
เริ่ม ตอนเนี้ยนะ สิ่งที่จะทำมาคือเก๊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 
แต่พี่ดูล่วงหน้าเลย
ล่วงหน้าเลยแบงค์กำนายไว้เลย
อ๋อมันรัวอยู่แล้วเห็นไหมเอเอเอ
เก๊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 
เอพระไม่แท้เนี่ยพี่ดูดิ
เนี่ยมาก่อนล่วงหน้าเลย
แล้วก็หาว่าผมอันนี้ผมนั่งดู 3 วันแล้ว
นะ ไอ้แผล
ก็มันโง่อ่ะ
เริ่มเปื่อยและ
เอาว่าพี่ๆคนฉลาดที่อยากสมัครเครื่องก็อยู่ด้วยกัน
แท้ไหม จองนะพากินหน่อยครับ
เอาโอเค
ขายแน่
ก็สมสนุกก็มันมีความสุขมาก
ไปดีกว่า